สวัสดีนายทหาร เออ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 อืมอืมอืม ช่วย ไปเลยไปเลยไปไกลๆเลยไปเลยไปเลย จอย วะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เหมือนมีคนกำลังเล่นงานเราอยู่ พรามเนี่ย รามนี่นายบ้าไปแล้วเหรอฮะ
โอ้
Yes
ไปเลยแจ็คไปเลย
เหยียบคันเร่งไว้มิโกะ
แจ็คไปเลย
ไม่มีทางที่ราฟไวกว่า
ราม ได้ยินฉันไหม
ขอโทษด้วยฟาวเลอร์ ออปติมัสออกไปสักพักแล้วล่ะ
แสดงว่าใช่เขาจริงๆนั่นแหละที่พยายามจะเบียดรถฉันให้ตกข้างทางอยู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ข้าคิดว่าเจ้าเข้าใจผิด
พูดกับรถฉันก็แล้วกัน
<laughs>
เร็วสิไม่เอาหน้าหรอกพ่อ โอ้ ย เฮ้ย รามไม่นะ โอ้
เหมือนออปติมัสนะ
พรามไม่หนีแบบนี้หรอก
เฮ้ย เจ้าเป็นไงบ้าง
ฉันสบายดีเฮ้ยเจ้าโอ้ย
ใช่อย่างนั้นแหละลืมตาเลย
เดี๋ยวนะ โอ้ ไม่ใช่ทางที่ดีเลยแรชเชต
อาซีเป็นไรไหม
ยังไหว แต่คงเกิดอะไรผิดปกติกับออปติมัส
ก็ฉันบอกแล้วไง
เป็นไปไม่ได้
ข้าเป็นคนเดียวที่เห็นเขา
แล้วทำไมเขาถึงพยายามทำร้ายฟาวเลอร์ล่ะ
บางทีเขาอาจคิดว่าเขาเป็นดีเซปติคอนอีกแล้วก็ได้ หรือไม่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาแสร้งทำเป็นคนดี
ไม่ว่าเขาเป็นแบบนี้เพราะเหตุใดก็ตามเราเจอศึกหนักแล้วคราวเนี้ย
ผิดปกติแล้ว รีบค้นหาสัญญาณของออปติมัสกันเถอะจะได้รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่แถวๆที่เกิดเหตุหรือเปล่านะ จริงๆแล้ว เขากำลังกลับมาโน่นแล้ว
มีอะไรหรือเปล่า
เราก็แค่ หาเจ้าไม่เจอ
เราหาสัญญาณเจ้าไม่เจอน่ะ
ข้าก็แค่ออกไปทำธุระบางอย่างข้างนอกมา
ว้าวธุระเหรอ
ข้าไปที่ชั้นใต้ดินของเอเนจอนมานะ
ใจเย็นเราพวกกันไม่ใช่เหรอ
พวกเราขอโทษนะ
อย่าไปโทษพวกเขาเลยพรามเมื่อคืนก่อนฉันโดนโจมตีบนกลางถนนโดยรถคันใหญ่แต่รถคันนั้นลักษณะคล้ายๆกับนายมากๆ
หยุดนะ
ที่นี่คือเขตหวงห้าม ลงมาจากรถไม่งั้นเราจะยิง
ข้าคือออปติมัส Prime หัวหน้าของเหล่าออโตบอทและข้ามีของมาฝากพวกเจ้าด้วย
ฟาวเลอร์พูด ฮะเป็นไปไม่ได้หรอกผมพูดได้เลยว่าผมมีดวงดาวที่ส่องแสงอยู่ห้าสิบดวงไม่ใช่เขาแน่ ฐานทัพทหารเอลเดนถูกโจมตีโดยออปติมัส Prime
รถบรรทุก
หุ่นยนต์
ยิงเลยยิงเลยยิงยิง นั่นไง มันมีกำลังเสริม เริ่มยิงได้
ออโตบอทถอยทัพก่อน พวกเราจะไม่ทำร้ายพวกมนุษย์โดยเด็ดขาด
ไม่นะนายพลไบรซ์ ออปติมัส Prime ไม่ได้โจมตีฐานทัพของเรา เพราะว่าตอนที่ผมได้รับเรื่องผมอยู่กับพวกพรามน่ะ ใช่ครับ ออโตบอทไปที่นั่นก็จริงแต่ว่าไปเพื่อที่จะช่วยเราจากการโจมตีนะ แต่ท่านครับ เออครับท่าน ผมเข้าใจครับ
จะเป็นยังไงต่อ
เฮ้ยบุคลากรทางทหารทุกคนต้องทำตามคำสั่งอย่างเข้มงวดที่ต้องทำลายหุ่นยนต์ทุกตัว
ล้อเล่นใช่ไหม
แต่พวกเขาบริสุทธิ์นะออปติมัสโดนแกล้ง
ช่างโชคร้ายนักคำสั่งจากทางทหารเปลี่ยนอะไรไม่ได้ พวกนั้นได้แสดงความประสงค์ออกมาชัดเจนที่จะทำร้ายมวลมนุษยชาติ
ไอตัวปลอมนั่นมันสูงตั้งสามสิบฟุตนะ
พวกมันทำไปแล้ว พวกนั้นต้องมีคนควบคุมอยู่แน่ๆเลย
แม็ก ท่านครับเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ระบบทุกอย่างดำเนินได้ดีไม่มีที่ติ ทั้งเป็นพาหนะและหุ่นยนต์ แม็กขโมยร่างเบรกดาวน์ พวกมันขโมยทั้งสัญญาณและโครงร่างทั้งหมดของเขาตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลย
ข้าก็อยู่ที่นั่น
อย่างที่พวกเรารู้ว่าไม่นานมานี้พวกเขาเพิ่งจะได้ทีคอกของ Starscream
เห็นได้ชัดว่าพวกเขาติดตั้งระบบให้เหมือนเจ้า
ตั้งแต่การเลือกยานพาหนะและเตรียมเอาไว้ในการใช้
ใส่เอเนจอนไปในถัง
แล้วก็ทักทายไปยังเหยื่อของพราม
มันเริ่มจากไหนล่ะฐานของแม็กอยู่ได้ในทุกที่นะ
ไม่จำเป็นหรอก แม็กอาจเรียนรู้จากไบโอโลจีของเราได้มากแล้ว
พวกมันไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับเทคโนโลยีของเราหรอก ถ้าไม่มีสะพานข้ามมิติแล้วก็พวกแอบอ้างนั่น ก็พึ่งได้แค่อยู่ในโหมดยานพาหนะขนส่งเท่านั้นเอง
มันหมายความว่าฐานทัพของแม็กต้องอยู่บริเวณที่เกิดเหตุแน่ๆ
แล้วรออะไรกันอยู่แล้วรีบออกไปที่นั่นและเก็บกวาดโปรเจกต์ขยะของมันซะ
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ ข้าคิดว่ามันไม่ดีหรอกนะที่เจ้าคิดจะออกไปเสี่ยงกับหุ่นยนต์ของแม็กนั่นอีกครั้ง
ฉันไม่แน่ใจว่ามันสมควรหรือเปล่าที่บอทจะต้องโดนหน่วยลาดตระเวนของทหารข้างนอกนั่นลั่นปืนใส่
พวกเราจะแปลงร่างเป็นพาหนะจนถึงเวลาที่จำเป็นจริงๆ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ตอนนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้น
บัมเบิลบีต้องระมัดระวังอย่างสูงสุดเลยนะ ต้องได้รับคำสั่งก่อน แล้วเราก็จะเจอกันที่จุดนัดพบ
พวกออโตบอทโผล่หัวกันมาแล้วถึงเวลาเจอคู่ปรับ บัมเบิลบี เฝ้าให้ดีๆนะพวกมันอาจอยู่ที่ไหนสักแห่ง โทษทีพูดว่าอะไรนะ
บัมเบิลบี ได้ยินไหม
แย่แล้ว
ระวังตัวจากออปติมัสตัวปลอมด้วยพวกเรา
ถ้าข้าแยกความถี่ของการควบคุมทางไกลที่เชื่อมต่อกับลูกน้องไซรัสได้แล้วก็ ข้าอาจจะหาพิกัดของมันเจอก็ได้นะ
ระยะไกลเหรอ
นี่เจ้าไม่ได้คิดแล้วว่าแม็กสามารถสร้างหุ่นยนต์อัตโนมัติที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้ใช่ไหม
ฉันเคยคิดว่าไซรัสอาจจะนั่งควบคุมอยู่ข้างในบอร์ดก็ได้ เพราะว่าบัคเฮดเคยโดนต่อยแล้วก็ล้มไป แอะ
บิงโก แยกความถี่ได้แล้ว
เปิดสะพานข้ามมิติสิ
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์เจ้าไม่ได้ยินแล้วว่าออปติมัสสั่งห้ามเจ้าไปที่นั่น ข้าเป็นห่วงเจ้านะ
ฟังนะฉันไม่ได้คิดจะไปเต้นรำกับบอทเลยแต่มีมนุษย์อยู่ที่นี่ด้วย บางทีนายอาจจะไม่รู้ฉันเคยฝึกอย่างหนักมาแล้วในการเป็นคนของรัฐบาล
ใช่ทำให้ไซรัสวิ่งหนีไปไกลๆเลย ฉันคิดว่านะ
ออปติมัสพรามเจอกันอีกแล้ว
ดีเซปติคอนจะจบที่นี่ไซลัส
จริงเหรอ
โอ้ โอ้ ฉันกำลังจะอ้วกเอาอาหารที่กินไปเมื่อเช้าออกมาซะแล้วโย้ย
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ความถี่การควบคุมกำลังส่งผ่านจากในตัวอาคารที่อยู่ห่างไปทางเหนืออีกหนึ่งร้อยเมตร
รับทราบ
หุ่นยนต์ของข้ามีความแข็งแกร่งกว่าเจ้าทั้งความเร็วและก็อาวุธ ข้าเพิ่มทักษะการต่อสู้ไปด้วยแม็กประสบความสำเร็จในการรวมมนุษย์เข้ากับเครื่องยนต์ซะด้วยสินะ สิ่งที่แตกต่างระหว่างเจ้ากับข้าก็คือ ร่างของข้าจะไม่รู้สึกเจ็บ นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นและเจ้าลองนึกถึงกองทัพหุ่นยนต์แปลงร่างสิ จะไม่มีใครที่สามารถขวางทางแม็กในรูปแบบใหม่ได้
คิดใหม่สิไซ
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์รนหาที่จนได้นะ
ฉันมาเพื่อดึงปลั๊กวิดีโอเกมที่นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย อดีตทหารงั้นเหรอ
จากหน่วยพิเศษ แกล่ะ
เฮ้ย กองทัพเรนเจอร์
คงจะเกษียณแล้วสินะ
ฉันอาจจะเหมือนนะแต่ไม่เห็นจำเป็นต้องอธิบายนี่ โอ๊ย โอ๊ย เออ ฉันแค่อยากจะซื้อเวลาของพรามนิดหน่อย
โอ้ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ด้วย อุ้ยอุ้ย
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์
คงจะเป็นคนของฉัน ฉันขอแนะนำให้นายกลับไปที่ฐานฉันจะพูดกับลุงแซมเอง
แล้วคุณรู้สึกยังไงเหรอตอนที่คุณเจอกับหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนออปติมัสเตะก้นคุณอยู่
เออ
ข้าคงจะลืมมันยากหน่อย
คำถามก็คือแล้วแม็กจะยังคงทำงานต่อไหมเพราะว่าตอนนี้พวกมันไม่มีหัวหน้าอีกแล้ว
สวัสดีทุกคน เราได้ค้นซากปรักหักพังพวกนั้นแล้วนะ แต่ก็ไม่เจอแม้แต่เศษเสี้ยวของไซรัส
เกิดความเสียหายอย่างหนักภายใน เกินขอบเขตของยาทั่วไป แต่หัวหน้าของเราก็โชคดี แม็กต้องการหลายสิ่งยกเว้นยา